เอาเลยครับสำหรับใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับบริการรับเติมเพชรและแพ็คต่างๆในราคาสุดคุ้ม ถูกใจชาวเกมเมอร์ต้องร้านนี้เลย MekkArahShop และผมขอบอกไปก่อนเลยว่าทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัยหายห่วง ส่วนราคามีขึ้นมีลงตลอดแนะนำให้สอบถามร้านก่อนเติมทุกครั้งนะครับ ถ้าหากสนใจนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ขอบคุณมากครับ <coughs> เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Ni no Kuni Cross Worlds นั่นเองนะครับ และหัวข้อในวันนี้นะครับที่ผมจะมาบอกกล่าวเล่าส่งกันก็คือ การย่อยนะครับอุปกรณ์นะครับยังไงให้ได้ CP นะครับก็คือพวก อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือแหวนประดับหรือชุดเกราะนะครับที่ได้มาจากการ craft ตรงนี้นะครับนี่ นะครับ ให้แปลเปลี่ยนเป็น CP นะครับก็คือพลังต่อสู้ของเรานั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการ craft อาวุธกันซะก่อนนะครับ ตอนนี้มีแค่ 87 ก็ craft ไปทั้งหมดเลยฮะ เพราะว่าเราต้องการอาวุธนะครับ4ดาว นะครับ หวังว่าจะได้นะครับ สัก 4 ดาวสักชิ้นหนึ่งนะครับ แบบว่าไม่ทันการันตีอะไรอย่างนี้ แต่ดูเหมือนว่าดวงผมจะเกลือ <laughs> เกลือทั้งกาชาเกลือการสร้างอุปกรณ์ เฮ้ย เอาว่าได้ธนูแสงครับ ก็ถือว่าดีอยู่แต่ว่ามันไม่ได้พื้นส้มนะฮะ เอามาใช้ไม่ใช่พื้นส้มสิ พื้นกาแล็กซี่นะครับ อุ้ย เอาว่าได้2ชิ้น โอเค ถือว่าดวงดีนะครับ ถือว่าดวงดีนะ ในช่วงเริ่มต้นนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเนี่ยทำการ craft อาวุธมาเยอะแยะมากมายนะครับ ตั้ง 80 กว่านะครับ ก็ให้เรานะครับมาที่หน้าต่างกระเป๋าใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นครับให้เราสังเกตนะครับ พวก 1 ดาว 2 ดาวนะครับ เราจะมาย่อยนะครับ ความแตกต่างกันนะ ก็คือเรามาดูนะครับของที่เป็น 2 ดาวที่ยังไม่ได้ปลุกพลังนะครับ เวลาเราจะได้ก็คือมันจะได้ประมาณนี้ใช่ไหม ก็จะได้โอกาสที่จะ drop เจ้าตัวหินเสริมพลังมานะครับ เรามาดูอัตราข้อมูลกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น rate นะครับในการที่จะได้นั่นคือ 20% นะครับทั้ง2อย่างเลยนะครับ ถ้าเกิด เรามาดูของที่แบบว่าปลุกพลังนะครับ อุ้ยเดี๋ยวนะ เจ้าตัวนี้นะครับ นี่เป็นปลุกพลัง2ดาวเหมือนกันนะครับ ปลุกพลัง1ขั้น เรามาดูอัตราการ drop นะครับ เจ้าตัวอัตราก็จะเพิ่มขึ้นมา 20% นะครับ เป็น 40% นะฮะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยทำการ เขาเรียกว่าอะไร ทำการปลุกพลังไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ไปดูขั้น3นะครับ เรามาวัดดวงฮะ 50 50เป็นขั้น2นะครับ พูดผิดนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราย่อยนะครับ แต่วิธีนี้เปลืองเงินนิดนึงนะครับแต่ว่ามันอาจจะมาด้วยความที่มันคุ้มหน่อยนะครับ ดูอัตราการ drop นะครับ 80% นะครับนี่แค่ขั้น2นะครับถ้าเกิดขั้น3ก็คือ 100% ที่จะ drop เจ้าตัวเม็ดนี้นะครับถ้าหากใครนะครับที่อยากจะลองวัดดวงนะครับว่า 80% เราจะได้กี่เม็ดนะครับก็ สามารถกดแยกส่วนไปเลยนะครับนะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างก็คือไอ้ตัวนี้แล้วกัน เรามาดูครับเราจะได้กี่เม็ดนะครับ1เม็ดนะครับก็อยู่ประมาณนี้แหละ1เม็ดเราก็จะได้1เม็ดต่อครั้งนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เอาไปอัพนะครับในช่วงแรกๆได้นะครับถ้าเกิดว่า craft มาเยอะนะครับก็สามารถที่จะเอาไปตีบวก อัพขั้นนะครับจากวิธีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้า1ดาวกันนะครับว่ามันจะใช้ วิธีเดียวกันได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมขอทำการ เลื่อนขั้นเจ้าธนูสีเขียวนี้ก่อนนะครับ ปลุกพลังไป 100% ติดแน่นอนนะครับ 50-50 นะครับ เราดู 2,500 ลบเหลวไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ของ1ดาวนะครับปลุกพลัง2ชิ้นเนี่ย ไม่ drop นะครับก็คือพวก1ดาวขึ้นไปนะครับเอ้ย1ดาวลงมาเนี่ย ของ1ดาวนะครับก็คือเราย่อยไปเลยนะครับเพราะว่าถึงจะอัพขั้นไปนะครับก็เปลืองตังค์เปล่าๆนะครับก็แยกส่วนไปเลยนะครับ นี่แหละก็สามารถที่จะเอาไปเพิ่ม HP ได้นะครับ CP สิไม่ใช่ HP นะครับก็รับมาเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ของเยอะแยะมากมายครับพวกของ1ดาวนะครับก็เลือกนะครับ ทิ้งไปเลยนะครับ เหลือไว้แค่2ดาวนะฮะ ก็ทำวิธีนี้ไปเรื่อยๆครับรับของมา แล้วก็ทำการย่อยของ1ดาวให้หมดนะครับ เพราะว่าของ1ดาวมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวขอตัวทำการย่อยของ1ดาวแล้วก็เหลือแค่ของ2ดาวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะได้หินกี่ก้อนนะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการ แยกนะครับ2ดาวกับ1ดาวนะครับก็คือย่อย1ดาวไปนะครับแล้วก็ผสมนะครับปลุกพลังนะครับพวกของ2ดาวนะครับให้เป็นบวก2นะครับปลุกพลังบวก2นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาย่อยกันนะครับว่าเราจะได้ หินทั้งหมดกี่ก้อนนะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับของที่เราปลุกพลังให้กับน้องธนู2ดาวนะครับ เจ้าตัว2ดาวนะครับจะแตกต่างกันนะครับก็คือเจ้าตัว2ดาวนะครับจะ drop หินนะครับขั้นแรกนะครับ ส่วน สมมุติว่าเป็นธนู3ดาวนะครับเจ้าตัวธนู3ดาวนะครับจะ drop เป็นนี่ฮะเป็นของอีกขั้นหนึ่งนะครับของบวก10ขึ้นไปนะครับก็ถือว่านั่นแหละเป็นแนวทางนะครับถ้าเกิดว่าเราขาดแคลนนั่นเองนะครับก็ตอนนี้นะครับในช่วงแรกก็คือเราต้องการหินพวกนี้ใช่ไหมฮะเพื่อที่จะ ดันพลัง CP ของเรานะครับให้ขึ้นบวก10ไวๆนะครับก็ได้จากตรงนี้นะครับหลังจากที่เราคราฟของเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้กี่เม็ดนะครับ นะฮะได้มา1เม็ดนะครับ1เม็ดถ้วน นะฮะ อย่างละ1เม็ดนะครับ <laughs> ก็เป็น1 2 3แล้วก็4 5นะครับก็คือประมาณ5เม็ดนะครับแต่ว่าคละกันนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับสามารถที่จะไปตีบวกได้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการวิธีการย่อยของยังไงให้คุ้มค่านะครับ ก็มันแล้วแต่ดวงด้วยแหละครับว่าจะได้กี่เม็ดนะครับเผลอๆอาจจะได้6 7 8 เม็ดได้นะครับในครั้งเดียวนะฮะก็อันนี้ถือว่าเป็นดวงซวยนะครับ โอเค ก็ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการย่อยของยังไงให้ CP up นะครับ ในช่วงเริ่มต้นนะครับของมือใหม่นั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ